พี่น่าจะได้มาเห็นความสำเร็จ โม อมีนา จบปริญญาโท แท็กถึงแตงโม อย่าลืมยินดีกับน้อง เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทในวงการที่อยู่ด้วยกันแทบทุกโมเมนต์ นักแสดงสาวโม อมีนา และแตงโม นิดา แม้กระทั่งวันที่เพื่อนจากโลกไปแล้ว โม อมีนานั้นก็ยังคอยซัพพอร์ตตามหาความจริง ทวงความยุติธรรมให้กับแตงโม ที่ตกเรือจมน้ำเสียชีวิต เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจติดตามและตั้งข้อสงสัยการจากไปของแตงโม ทำเอาประชาชนแฟนคลับต่างก็นับถือน้ำใจความรักเพื่อนและซึ้งใจมิตรภาพความเป็นมิตรแท้ของทั้งคู่ โดยในวันที่โม อมีนาสำเร็จการศึกษาจบปริญญาโทและเตรียมเข้ารับปริญญาในวันที่ สาม มีนาคม หกห้า เจ้าตัวนั้นก็ได้โพสต์ภาพสวมชุดครุย พร้อมเขียนแคปชั่นแท็กไปที่อินสตาแกรมของแตงโม ระบุว่า วันที่ สาม มีนานี้ อมีนารับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแล้วดีใจมากๆที่ทำได้และทำสำเร็จ พี่น่าจะได้เห็นและมาแสดงความยินดีกับโมเนอะ อย่าลืมยินดีกับน้องล่ะ ยิ้มให้ด้วย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ